คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะจะพาทุกคนมาเที่ยวเมือง Yogyakarta ประเทศอินโดนีเซียแบบละเอียดยิบเลยค่ะ สามารถตามมาได้เลยแห่งนี้เป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่อบอวลไปด้วยเสน่ห์และความเป็นชวาแท้ๆก่อนจะเดินทางเราก็มาแลกเงินรูเปียของอินโดนีเซียก่อนค่ะ
เมือง แท้
การเดินทางเราอยู่หาดใหญ่เราก็เลยเริ่มเดินทางจากหาดใหญ่ไปเมือง Yogyakarta นะคะ ซึ่งต้อง transit ที่สิงคโปร์กันก่อนถ้าเกิดใครอยากจะบินตรงก็สามารถบินตรงจากสุวรรณภูมิไปเมือง
แต่
Yogyakarta ได้เลยค่ะ เราเริ่มบินจากหาดใหญ่เวลาประมาณ5ทุ่มเวลาไทยนะคะและถึงสิงคโปร์ประมาณตี
ค่ะ และ
1ของเวลาสิงคโปร์ค่ะและระหว่างที่รอ
ค่ะ
transit เนี่ยทุกคนสามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แต่ว่าใครหิวเวลานี้ที่นี่เขาก็ยังมีอาหารขายอยู่นะคะพร้อมแล้วค่ะเราก็บินจากสิงคโปร์ประมาณ8โมงเช้ามาถึง
คะ
Yogyakarta ประมาณ 10โมงและพร้อมกับเพลงชาติเลย สนามบิน Yogyakarta บอกเลยว่าใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนใครมาถึงแล้วมุมนี้ซันแนะนำว่าต้องถ่ายรูปเพราะเป็นกำแพงที่ใหญ่และก็สวยมากๆ
นะ
ให้เราได้มาเช็คอินในสนามบินแห่งนี้กันค่ะก่อนจะเดินทางออกจากสนามบินเราก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในสนามบินกันค่ะว่าเมือง
ค่ะ
Yogyakarta เนี่ยสนามบินเขาสวยมากก็ยังมีรำโชว์อยู่ภายในสนามบินด้วยค่ะการเดินทางไปเมือง
และ ค่ะ
Yogyakarta บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเพราะว่าภายในสนามบินเนี่ยเขามีสถานีรถไฟที่วิ่งตรงไปเมือง
ที่
Yogyakarta เลยค่ะทุกคนค่ะและใช้เวลาไม่นานเลยอันนี้คือซันบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเราก็สามารถเข้ามาจองตั๋วรถไฟตามเวลานี้ได้เลยวันนี้เรายังไม่ได้เข้าเมือง
มาก แต่
Yogyakarta เพราะว่าเราจะไปเมืองมากะลังกันก่อนได้ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นและระหว่างการเดินทางทุกคนค่ะบ้านเมืองที่นี่คือสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆทำให้ซันหยุดมองไม่ได้เลยที่แรกที่เรามาถึงวันนี้นั่นก็คือร้านอาหารเกอเปปาริสค่ะทุกคนค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องร้านอาหารที่นั่งกินกันท่ามกลางวิวของทุ่งนาอากาศธรรมชาติที่เงียบสงบร่มรื่นรายล้อมด้วยนาและวิวเขาเมอร์เนเรอาหารของทางร้านก็จะเป็นอาหารสไตล์พื้นเมืองท้องถิ่นของที่นี่นะคะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาหยิบตักอาหารเองได้เลยและนี่คืออาหารที่เราหยิบมาทั้งหมดวันนี้ค่ะร้านอาหารรสชาติแบบบ้านๆวิวธรรมชาติบอกเลยว่าลงตัวสุดๆกินอิ่มแล้วเราก็นั่งรถวีเวไปชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านที่นี่จะทำการเกษตรแล้วก็ปลูกพืชกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะที่นี่อาจไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบเชิงพาณิชย์มากนักนะคะ
ไกล และ เป็น บรรยากาศ อา และ ค่ะ เมื่อ กัน ค่ะ
ทุกคนจึงให้ความรู้สึกแบบของจริงไม่ได้ถูกปรับแต่งมากเหมาะกับคนที่ชอบการท่องเที่ยวแบบ
จึง
local local สุดๆซันบอกเลยว่าที่นี่คือสวยมากๆได้มาเยี่ยมชมวัดเล็กๆในหมู่บ้านยาตีมุนโยที่นับถือนิกายเถรวาทกว่า
ค่ะ
60%เลยจากกิจกรรมต่างๆ
เสร็จ
เราก็มาเช็คอินพักกันที่โรงแรมโดมันบุโรบุโชเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้บุโรบุโชมากๆ
ซึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวบุโรบุโชมาพักที่นี่ซันบอกเลยว่าใกล้สุดๆเสร็จจากเช็คอินวันนี้เรามาดินเนอร์กันที่บุโรบุโชซินเวอร์รีสอร์ทค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารดังและร้านอาหารใหญ่มากๆนะคะ
เสร็จ ซึ่ง
ทุกคนอยู่ใกล้กับบุโรบุโชเช่นเดียวกันร้านอาหารที่นี่บอกเลยว่ามีเมนูน่าทานสุดๆปากคนไทยแน่นอนค่ะ
ถูก
แล้วเราก็รีบกลับมาพักผ่อนกันเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปชมพระอาทิตย์ขึ้น และเมื่อเวลาตี 4มาถึงเราก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่กันค่ะทุกคนค่ะที่นี่เนี่ยจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดในเมือง Yogyakarta เลยนะ ในชีวิตเนี่ยไม่เคยตื่นเช้าเพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนนี่คือครั้งแรกในชีวิต แต่เมื่อมาถึงแล้วเราต้องขึ้นมาดูให้ได้พอขึ้นมาถึงถึงกับว้าวเลยค่ะทุกคนค่ะนักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆตอนแรกคิดว่าตี
ค่ะ ตอน
4เนี่ยคือเร็วมากๆแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการขึ้นมารอพระอาทิตย์ขึ้นก็ยังมีคนขึ้นมารอก่อนเราแบบเยอะมากๆเช่นเดียวกันพระอาทิตย์ที่นี่จะขึ้นเร็วแล้วก็วิวสวยมากๆ
แต่ พระ
ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านั่นคือภูเขาไฟเมราปีเป็นภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ซึ่ง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมากๆ ชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จระหว่างเดินลงก็จะมีชาวบ้านมาขายของตรงนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์ค่ะซันเป็นคนชอบอะไรแบบนี้สุดๆ แล้วก็กลับมาทานอาหารเช้าอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยกันค่ะทุกคนค่ะมาชมโรงแรมกันหน่อยไหมว่าที่นี่สวยมากๆเลยนะภายในห้องกว้างขวางมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบและที่นี่เขายังมีระเบียงออกมาชมวิวบรรยากาศด้านนอกของโรงแรมได้ด้วยค่ะและมาถึงจุดไฮไลท์ของเมือง
สุด นะ ค่ะ
Yogyakarta นั่นก็คือบุโรบุโทเป็นมหาสถูปพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งอยู่ในเมืองมากะลังใกล้กับ
ค่ะ ซึ่ง
Yogyakarta ได้สาธิตเทน้ำลงไปในแบบจำลองซึ่งน้ำจะไม่ซึมแต่ของจริงคือน้ำซึมก่อนจะขึ้นไปยังสถานที่แห่งนี้เราต้องเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนนะคะทุกคนเพื่อปกป้องโบราณสถานและลดการสั่นสะเทือน
ไก ก่อน คน
และเราก็ได้นั่งรถกอล์ฟมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้กันค่ะ เมื่อมาถึงแล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะบอกเลยว่าของจริงคือสวยมากบุโรบุโชคือมหาสถูปพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช้หินภูเขาไฟกว่า 2 ล้านก้อนวางเรียงโดยไม่ใช้ปูนเชื่อมเลยได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อกว่า
นี่
1,200 ปีก่อนด้วยฝีมือช่างในยุคโบราณแต่ยังงดงามละเอียดและแข็งแรงจนน่ามีภาพสลักกว่า
ทึ่ง
1,200 แผ่นและพระพุทธรูปกว่า 500 องค์เลยนะคะทุกคนได้ถ่ายทอดพระพุทธประวัติชาดกและหลักธรรมเปรียบเสมือนตำราพุทธศาสนาขนาดยักษ์ที่สร้างจากหินการออกแบบเชิงสัญลักษณ์ว่าถูกออกแบบให้แทนจักรวาลของพุทธศาสนาใครมาเที่ยวเมือง
คน การ ใคร
Yogyakarta ซันบอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะบุโรบุโชที่สวยงามมากๆซันเองเนี่ยซันยังอึ้งทึ่งในความสวยงามยิ่งได้มาตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ได้เห็นวิวภูเขาคอเคลียร์กันซันบอกเลยว่าสวยสุดๆและไม่ไกลจากบุโรบุโชก็ยังมีวัดเมนดุตหนึ่งในวัดพุทธเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบุโรบุโช
มาก ยิ่ง และ แม้จะ
เป็นวัดเล็กกว่าแต่บรรยากาศกลับเงียบสงบและเต็มไปด้วยพลังศรัทธาทุกปีในวันวิสาขบูชาจะมีขบวนแห่จากวัดเมนดุตผ่านวัดพาวอนสิ้นสุดที่บุโรบุโชค่ะและเมื่อเวลามื้อเที่ยงมาถึงเราก็มาทานอาหารกันที่นี่ค่ะร้านอาหารที่นี่ซันบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆร้านแห่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของทุ่งนาวิวสวยงามมากๆค่ะใครตามรอยมาซันบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนและอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้นั่นก็คือวัดพรามนันเป็นวัดฮินดูที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในอินโดนีเซียค่ะจะพูดถึงอินโดนีเซียหลายคนอาจจะนึกถึงบุโรบุโทใช่ไหมคะรู้หรือไม่ว่าที่เมือง
และทุก ไป และ อย่างมาก และ ซึ่ง ค่ะ แต่
Yogyakarta ยังมีอีกหนึ่งโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั่นก็คือวัดพรามนันวัดแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะภายในวัดจะมีวัดหลัก
ซึ่ง ซึ่ง
3 องค์ใหญ่นะคะทุกคนแต่รายล้อมไปด้วยวัดเล็กๆกว่า 200 องค์เลยทีเดียวภายในมีประติมากรรมเล่าเรื่องรามเกียรติ์แกะสลักอย่างประณีตตามผนังหินต่างๆได้มาเยือนช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคนแสงสีทองจะส่งกระทบกับยอดวัดดูสวยและก็โรแมนติกมากๆบุโรบุโชคือความศรัทธาของชาวพุทธปรามานันก็คือความศรัทธายิ่งใหญ่ของชาวฮินดูเช่นเดียวกันที่รักในประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่ค่ะวัดแห่งนี้ก็ยังมีการแสดงรามายณะที่เป็นการแสดงกลางแจ้งที่สุดยิ่งใหญ่ใช้วัดประมานันเป็นฉากหลังของการแสดงจริงๆด้วยค่ะซันบอกเลยว่ายิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆตัวอัศจรรย์ที่เรานั่งเนี่ยเป็นเก้าอี้หินจริงๆนะคะทุกคนแสดงจะเล่าเรื่องรามเกียรติ์ผ่านศิลปะการร่ายรำแบบชาวชวาฉากต่อสู้และฉากหนุมานเผากรุงลงกาตื่นตาตื่นใจคนดูเฮลั่นกันเลยค่ะการแสดงจบสามารถลงไปถ่ายรูปกับนักแสดงได้จบวันนี้นั่งรถไปยังเมือง
ภาย ทาง หาก ใครที่รัก ค่ะ ที่ใหญ่ และ การ ยิ่ง ค่ะ จบ
Yogyakarta แล้วก็พักกันที่โรงแรมที่นี่ค่ะคือโรงแรมซันติก้าพรีเมียมยอกยาเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมือง
ค่ะ
Yogyakarta เลยนะคะทุกคนและโรงแรมคือสวยมากๆใครมาเที่ยวซันแนะนำที่นี่เลยค่ะห้องพักคือดีมมากๆเลยค่ะทุกคนและมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องให้ครบมีระเบียงห้องให้ออกมานั่งดื่มชิลๆตรงนี้ได้ด้วยค่ะวิวบรรยากาศของโรงแรมคือสวยงามมากๆเดินเข้ามาภายในโรงแรมก็จะเจอล็อบบี้ที่สวยงามและยิ่งอาหารเช้าของที่นี่ฉันต้องบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายเป็นอาหารฟิวชั่นหรือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่นี่เขาก็มีให้เราเลือกทานครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานใครได้พักที่นี่ฉันบอกเลยว่าต้องประทับใจแน่นอนกินให้อิ่มเก็บพลังให้เยอะๆเพราะวันนี้ฉันจะพาทุกคนไปชมภูเขาไฟเมอราปีที่ยังมีชีวิตอยู่ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงและมีประวัติการปะทุซ้ำบ่อยครั้งขึ้นมาบนภูเขาไฟเมอราปีเนี่ยต้องขึ้นมาด้วยรถจิ๊บนะวิธีที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมากันนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ตะลุยเส้นทางภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยหินลาวาเก่าระหว่างทางเราก็จะได้ชมวิวต่างๆและนี่คือวิวของบังเกอร์ค่ะพอยิ่งใกล้ภูเขาไฟขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยขึ้นเท่านั้นนี่คือจุดไฮไลท์ก็คือการได้ขึ้นมาชมพิพิธภัณฑ์บ้านเมื่อ
ค่ะ ครบ และ ว่าจะ ไม่ กิน เป็น การ เป็น ระหว่าง และ ที่
15 ปีที่แล้วได้เกิดการปะทุครั้งใหญ่เมื่อปี 2010 ทำให้เกิดการเสียหายครั้งใหญ่เลยนะคะทุกคนแล้วก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันว่าจะเป็นซากปรักหักพังหรือว่ารูปภาพต่างๆที่บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ของวันนั้นไว้และทุกวันนี้ภูเขาไฟเมอราปีก็ยังเกิดการ
ทำ ไม่ว่า และ
active อยู่และเคยปะทุเมื่อปี 2021 2023 และปี 2024 ก็ปะทุแล้วเช่นเดียวกันส่วนปีนี้
ส่วน
2025 ก็ปะทุแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ซันกลับมาแป๊บเดียวเองส่วนใครที่อยากมาเที่ยวเนี่ยสามารถมากับบริษัทนี้ได้เลยนะหลังจากใช้พลังกันไปเยอะมากเราก็มาทานข้าวกันที่ร้านนี้ค่ะเป็นร้านอาหารสไตล์ชวาที่บอกเลยว่าสวยงามมากๆใครที่อยากมาทานร้านนี้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพราะอาหารทุกอย่างที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าถูกปากคนไทยแน่นอนอิ่มแล้วนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือมาทำเครื่องเงินด้วยตัวเองที่ร้านสตูดิโอ
ส่วน กิน
76 ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะแหวนจากฝีมือตัวเองอีกหนึ่งที่ที่ห้ามพลาดนั่นก็คือมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองนี้ที่บอกเลยว่ามองยังไงก็ไม่เหมือนมัสยิดค่ะทุกคนค่ะเป็นมัสยิดที่เก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช
ได้ และ
1580 โดยสุลต่านอากุงแห่งอาณาจักรมาตารัมอิสลามมัสยิดแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบชวาโบราณผสมผสานกับอิสลามมีหลังคาทรงจ็อกโลแบบชวาแพงหินโบราณที่สวยงามมากๆจากนั้นยังเป็นมัสยิดที่ยังใช้งานจริงยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนและที่ฝังศพกษัตริย์ราชวงศ์มาตารัมได้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ที่สวยแต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความศรัทธาเลยค่ะออกจากมัสยิดแล้วมาเดินชมหมู่บ้านที่อยู่รอบๆมัสยิดบอกเลยว่าสวยงามมากๆใกล้หมู่บ้านแห่งนี้เดินออกมานิดนึงก็จะเป็นตลาดนัดกลางคืนทุกคนค่ะเป็นตลาดที่มีเสน่ห์มากๆซันเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้สุดๆวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่ยังคงวัฒนธรรมแบบนี้ไว้ทุกคนค่ะมันมีเสน่ห์มากๆรูปแบบการขายของของตลาดที่นี่ซันบอกเลยว่ามีเสน่ห์สุดๆและของกินที่นี่ก็อร่อยมากๆด้วยนะได้ว่าเมือง
7 มัส ผสม กำ นอก เรียก และ ใกล้ วิ รูป เรียก
Yogyakarta เป็นเมืองที่ผสมผสานทั้งมรดกโลกศิลปะท้องถิ่นธรรมชาติและอาหารที่อร่อยทำให้ใครที่มาอินโดนีเซียมักจะไม่พลาดที่จะแวะเมืองนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วอยากจะสัมผัสบรรยากาศหรูหราแบบราชวังชวาโบราณต้องมาที่นี่เลยค่ะร้านนี้สวยตั้งแต่สถาปัตยกรรมเลยนะคะทุกคนเหมือนได้ย้อนกลับไปอยู่ยุคอาณาจักรมาตารัมเลยอาหารที่นี่ก็จัดเต็มทั้งเมนูชวาดั้งเดิมบอกเลยว่าอร่อยและนี่คือไฮไลท์ของวันรุ่งขึ้นทางเราเนี่ยได้รับเกียรติให้สวมชุดอับบีดาลัมชุดข้าราชบริพารหรือผู้รับใช้ในพระราชวังสุลต่าน
อร่อย ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เป็น
Yogyakarta ซึ่งพวกเขาจะมีหน้าที่ดูแลกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ในพระราชวังถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติในสังคมทำหน้าที่ด้วยความภักดีและศรัทธาต่อสุลต่านตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปราชวังหลวงที่ยังมีสุลต่านและราชวงศ์อยู่อาศัยจริงๆการที่ได้สวมใส่ชุดแบบนี้ถือว่าได้สัมผัสหัวใจกราตอนอย่างแท้จริงทางเราก็ได้สัมผัสตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถพูดคุยสอบถามแล้วก็ถ่ายภาพได้นะถ้ามายอกยาที่นี่คือจุดหมายที่ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะจากการเรียนรู้ขนาดเรานั่งทานอาหารเรายังต้องให้เกียรติชุดที่สวมใส่เลยนะคะ
และ แต่ง และ ทาง ส่วน ถ้า เสร็จ
วันนี้เรานั่งแยกโต๊ะกันนะอาหารที่เราทานวันนี้ก็เป็นอาหารต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของสุลต่านด้วยค่ะทุกคน
และ
ที่นี่มีเสน่ห์มากๆ และก็ได้มาชมการทำผ้าบาติกเสน่ห์แห่งศิลปะชาวชวาโบราณร้านบาติกวิโนโทซาโรคือหนึ่งในแหล่งทำและจำหน่ายผ้าบาติกชื่อดังของยอกย่าเป็นแค่ร้านขายของนะคะ
ชื่อ คือ นี่ไม่ได้
แต่เป็นบ้านศิลปะบาติกที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมขั้นตอนการทำบาติกแบบดั้งเดิมด้วยตาเปิดสอนและสาธิตขั้นตอนต่างๆ
ซึ่ง
ให้นักท่องเที่ยวได้ลองทำด้วยตัวเองอย่างเช่นผืนนี้ค่ะ
ได้
แล้ววันนี้เป็นการเที่ยววันสุดท้ายเราก็เลยไม่ลืมที่จะมาซื้อของฝากกันที่ถนนมาริโอโบโรแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของเมือง
ค่ะ เป็น
Yogyakarta ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ และของฝากอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือขนมปะเปียะเราก็มาซื้อกันที่ร้านเปียสตอรี่ที่นี่รวมขนมปะเปียไว้ทุกไส้เลยทุกคนอยากจะหาแบบไหนที่นี่มีครบเลย
และ และ ค่ะ
มาที่นี่แล้วก็อย่าลืมหิ้วขนมปะเปียไปเป็นของฝากด้วยนะคะเช้ามาวันนี้เราจะกลับไทยกันแล้วค่ะทุกคนค่ะแต่วันนี้เราใช้บริการของรถไฟซึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะทุกคนค่ะนั่งรถไฟยาวไปจนถึงสนามบินเลยการเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะใช้เวลาประมาณ
ไม่ ตื่น ซึ่ง การ
30 นาทีแล้ววิวก็สวยมากๆ แล้วเราก็ถึงสนามบิน Yogyakarta กันแบบรวดเร็วเลยค่ะสนามบินที่สวยแล้วก็บรรยากาศดีอีกสนามบินหนึ่งเลย
เป็น
และเช่นเคยค่ะ เรานั่งเครื่องไปต่อทรานซิตกันที่สิงคโปร์เมื่อถึงสิงคโปร์แล้วเราก็รอบินกลับหาดใหญ่กันนะทุกคนบอกเลยว่าทริปนี้คือสนุกมากๆทริปที่ไม่คาดฝันเลยค่ะว่ามันจะสนุกขนาดนี้ต้องขอบคุณทีมกงสุลอินโดในสงขลาด้วยนะคะ
เมื่อ เป็น และ
ทุกคนที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับทางช่องของเราทริปที่บอกเลยว่ามองอินโดเปลี่ยนไปเลยค่ะ
เป็น
และแน่นอนว่าซันจะกลับไปอินโดอีกครั้งหนึ่งเพราะหลังจากกลับมาได้ศึกษาอินโดทุกคนค่ะอินโดเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆ ใครอยากจะมาเที่ยวตามรอยซันแบบนี้ซันบอกเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนที่นี่อินโดนีเซีย Yogyakarta